โยสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมโจอี้ zercore อีกแล้วนี่ครับผมวันนี้นะครับเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรอะแปลกตาแปลกหูแปลกตาใหม่นะครับพอดีช่วงโควิดแต่ว่าก็มาบ้านเพื่อน ซึ่ง เพื่อนไม่ได้ติดโควิดติดปะวะ ไม่น่าติดไม่ได้ติดโควิดนะครับผม ก็เลยมานั่งเล่นนะครับหลังจากไม่ได้ออกจากบ้านมาเป็น เดือนหลายเดือนมากเลยนะอยู่แต่บ้านก็ ข้างหลังผมวันนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นในคลิปแรกๆต้นๆแล้ว วันนี้จะมาอัปเดต CB 1000ให้นะครับผมดูทุกคน ตอนนี้ CB 1000อยู่ตรงนี้นะทุกคน ดูดิโหนี่อย่างจอดเรียงอย่างกับโชว์รูมเห็นไหม นี่รถผมเอง NC 750นะครับใครอยากรีวิวใครอยากฟังรีวิวหรือว่าใครอยากดูการขับขี่ก็คอมเมนต์ไว้นะครับผม นะวันนี้นะครับคือเจ้า CB 1000ตัวนี้นะครับผมนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟัง มีใครอยากเห็นจักรยานบ้างไหมทุกคน โห สุดยอดอะ บ้านนี้คือ สุดยอดเลยนะ ข้างนี้ จักรยาน ข้างนี้มอเตอร์ไซค์ แล้วข้างนี้อันนี้รถยนต์ รถเยอะมาก นะ ดู ทุกคนเชื่อไหม ว่า คันนี้ 300,000 ถ้าใครอยากฟังรีวิวใครอยากให้มารีวิวบอกเลยนะ โอ้โคตรเท่คันนี้ มา ถึงคันเก่งของเรานะครับวันนี้ CB 1000หลังจาก2ปี ไม่ได้อัปเดตหรือว่าไม่ได้นี่เลยนะครับแล้วก็เจ้าของน้องได้ไปสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับผมซึ่ง จะบอกว่าปัญหา ตอนนี้เหมือนกับผมเป๊ะ สตาร์ทไม่ติดทุกคน สตาร์ทไม่ติดแล้วตอนนี้ ก็คือเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาไปชาร์จแบตแล้วเลยเดี๋ยวลองมาปลุกชีพมันดูนะครับผม คลิปนี้จะเป็นการอัปเดต CB 1000นะครับผมนะ อย่างแรกเลยนะครับผมของแต่งของ CB 1000ตัวนี้ก็คือกระจกเหมือนผมเลย เป็นกระจก CRG นะครับทุกคน จะกระจก CRG พับได้ นะตามสไตล์วัยรุ่น ไทยบ้านเรานะครับผมนะคันนี้ไม่ค่อยมีของอะไรมากนะครับผมก็ อย่างที่สองเลยครับ อันนี้บอกราคาก่อนราคาก็ประมาณ 7,900 นะครับมือหนึ่งนะอันนี้น้องซื้อมามือสอง 5,000 มั้งวะ น่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดนะ อย่างที่สองก็คือการ์ดหม้อน้ำ Evotech นะครับผม Evotech ตรงนี้จะต่างกับของผมนะ ของผมมันจะเป็นรอยนูนนะแต่ตอนรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นปั๊มตา Evotech อยู่นี้ครับแค่นั้นเอง ตัวนี้ว่าประมาณ 4,000 มั้ง น้องซื้อมานะครับผม แล้วก็ข้างๆเป็นกันล้มนะครับผม กันล้มไอ้นี้แตกต่างกับผมไอ้กันล้มนี้ไม่แพงนะ จะประมาณ 2,500 ได้ไหม น่าจะ 2,500 ได้มั้งถ้าไม่ผิด 2,500 หรือ 5,000 วะ จำไม่ได้วะ มันก็จะออกมาเป็นตุ้มเนี้ยแค่นี้เองนะครับผมนะเป็นตาโลโก้ EP หรือ Evotech นั่นเอง นะครับผมแล้วก็มีการล้มหน้า Evotech นะทุกคน การล้มออกมาตุ้มนิดนึง นี่นะมันหมุนได้นะ หมุนเล่นไป แล้วก็สิ่งไฮไลท์ของ Evo เอ้ยไม่ใช่ทุย ไฮไลท์ของ CB 1000นะครับผมก็คือ นี่นะครับผมท่ออาคาโบวิกช็อตตี้นะทุกคนแท้นะครับผมตรงรุ่น CB 1000ใครอยากฟังเสียง ก็เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวว่าจะทำให้นะครับจะให้ลองจะทำคลิปขับขี่ให้ทีหลังนะครับผม ซึ่งตัวนี้มันเป็นท่อแรกๆเลยนะทุกคนซึ่งแม่งตรงรุ่นแม่งแบบแม่งสวยอะช็อตตี้อะเดี๋ยวให้ดูไกลๆนะ ดู fitting รถนะ เดี๋ยวเอาเก้าอี้ออกก่อน เห็นไหม ทุกคนเห็น fitting นะ มันจะดูแบบ ออกแนวคาเฟ่คาเฟ่นิดนึงนะนี่ก็ตรงรุ่นเขา Neo Sport Cafe นะครับ ผมอยากสตาร์ทให้ฟังนะแต่ตอนนี้มันสตาร์ทไม่ฟังไม่ได้ว่ะแบตมันหมดนะทุกคนนะ ก็เอาเป็นว่าดูคร่าวๆประมาณนี้ใบนี้น่าจะประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับออกมาแรกๆซึ่งแม่งหายากมากนะครับผมแม่งสั่งยากมากเพราะว่ามันเป็นด้วยความที่มันเป็นรถใหม่ด้วยแล้วก็เพิ่งออกมาตั้งแต่ปี 2018 อ่ะแล้วก็ได้อันนี้มานะครับผม คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่เองอ่ะไม่ได้ขี่เลยอ่ะออกทริปไปครั้งเดียวอ่ะ 2,600 กิโลดูดิ2 ปีแล้วอ่ะ 2,600 กิโลแทบแบบไม่ได้ขี่เลยนะทุกคนนะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งที่มันเป็นเสน่ห์ของ CB 1000นะครับก็คือโปรอาร์เห็นไหมทุกคนที่มันต่างกับชาวบ้านอ่ะ ที่มันไม่เหมือน650นะครับมันก็คือ โปรอาร์มแต่ว่าพอถ้าขี่บนถนนจริงๆมันก็ดูยากเหมือนกันว่ามันจะเป็น650หรือจะเป็น300มันก็ เหมือนมันเหมือนกันทั้งหมดอะทุกคน ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่น่ามีอะไรแล้วก็ไม่น่ามีอะไรนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ให้ด้วยนะครับอยากให้ผมทำไลค์ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมจะค่อยๆทำคลิปมาแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า zercore ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันครับผม